สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับรายการพบหมอพิมพ์นะคะ ก็แพทย์หญิงวรังคณาสวงศ์สวัสดิ์หรือว่าหมอพิมพ์ค่ะ ไม่แน่ใจคนไข้มีคำถามอะไรไหมคะ
คุณหมอคะ คือหนูเนี่ยมีอาการนอนไม่ค่อยหลับค่ะ จริงๆอ่ะเข้านอนตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว แต่กว่าจะหลับเนี่ยก็ตี 3เลย อย่างนี้ถือว่าเป็นผิดปกติไหมคะ
ค่ะ ก็เข้าได้กับเป็นโรคนอนไม่หลับนะคะ หรือเรียกว่า insomnia ก็คือเป็นภาวะที่นอนหลับยากกว่าปกติ หรือว่าต้องแบบนอนหลับหลับตื่นตื่นหรือว่ากว่าจะนอนหลับได้เนี่ยใช้เวลานานมากกว่า 20 นาที ซึ่งถ้าสมมติว่ามีอาการแบบนี้มากกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ในช่วงแบบ 3 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะสงสัยว่าน่าจะมีภาวะโรคนอนไม่หลับค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าหนูก็เป็นโรคนอนไม่หลับนั่นแหละเพราะว่าใช้เวลาตั้ง3ชั่วโมงเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วปกติเนี่ยคนเราควรจะนอนวันละกี่ชั่วโมงคะคุณหมอ เพราะว่าอย่างหนูเนี่ยเข้านอนตอนเที่ยงคืน หลับตอนตี 3แต่7 โมงเช้าหนูก็ต้องตื่นแล้วอะเท่ากับหนูนอนแค่4ชั่วโมงเอง
โอเค ก็ปกติเนี่ยในแต่ละช่วงอายุก็จะมีเวลาที่เราควรจะนอนเนี่ยไม่เท่ากัน เช่นถ้าเป็นในเด็กเนี่ยเราอาจจะต้องการการนอนที่นานหน่อยแบบ 12 ถึง 14 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็นในระดับผู้ใหญ่ของเราเนี่ย 7 ถึง 8 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเป็นในคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องการการนอนที่น้อยลงไปกว่านั้น เนื่องจากมีระดับเมลาโทนินที่ลดลงก็อาจจะทำให้การนอนนั้นสั้นลงค่ะ
ก็คือผู้ใหญ่ที่เขาตื่นเช้าๆเนี่ยก็คือแค่นั้นเขาก็สดชื่นแล้ว
ใช่ ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ แล้วสาเหตุของโรคนอนไม่หลับเกิดจากอะไรอะคะ
ก็สาเหตุการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นได้หลายสาเหตุเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะทางด้านร่างกายเนี่ยก็คืออาจจะเกิดจากมีภาวะร่างกายที่ไม่สุขสบายอยู่ หรือว่ามีเรื่องของมีภาวะโรคหยุดหายใจระหว่างนอน หรือเรียกว่าเป็นแบบโรค sleep apnea นะคะ หรือว่ามีภาวะไข้โรคกรดไหลย้อนทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยไม่ปกตินะคะ ทางด้านของจิตใจเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการมีภาวะเครียด มีความกังวลอยู่ในขณะนั้นนะคะ หรือว่าอาจจะด้านสิ่งแวดล้อม เช่นมีแสงรบกวน มีเสียงรบกวน ก็ทำให้นอนไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นจากในเรื่องของอุปนิสัยในการนอนของเราที่ไม่ค่อยดี เช่นมีการเล่นมือถือก่อนนอนเนี่ยค่ะ หรือว่ามีการใช้เครื่องดื่มกระตุ้นร่างกายก็เลยทำให้เหมือนนอนไม่ได้
อ๋อ อย่างกินกาแฟอย่างนี้ก็ทำให้เราใจเต้นนอนไม่หลับเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอคะ แล้วอย่างเงี้ยความรุนแรงมันจะมีเลเวลไหมคะ แบบหนูแบบบางคนเป็นแค่20นาที อย่างของหนู3ชั่วโมงเนี่ยมันถืออยู่ในเลเวลไหนอะคะคุณหมอ
ก็จริงๆเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของการเป็นไอ้ภาวะนอนไม่หลับเนี่ยแบ่งเป็น 3 อันหลักๆ ก็คืออาจจะเป็นแค่ชั่วคราว ก็คือเป็น transient insomnia พวกนี้ก็เป็นแค่แป๊บเดียวเป็นระดับแบบชั่วโมง พวกนี้เกิดจากการที่เหมือนเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เช่นเหมือน jet lag ที่เขาพูดกัน ก็คือเกิดจากการเปลี่ยน time zone ทำให้ต้องปรับเวลาชีวิตใหม่ หรือแบบที่ 2 ก็คือเป็นเหมือน short term ก็คือเป็นภาวะนอนไม่หลับระยะสั้น ก็คือเป็นแค่ระดับวันจนถึงสัปดาห์ ก็อาจจะเกิดจากภาวะทางจิตใจ เช่นมีภาวะเครียดอะไรในขณะนั้นนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นในระยะยาวกว่านั้นอีก ก็คือเป็นระดับเดือนจนถึงปี พวกนี้ก็คือเหมือนเป็น chronic insomnia ก็คือเกิดจากการที่อาจจะมีโรคทางร่างกายอยู่ที่ทำให้เราเนี่ยมีภาวะนอนไม่หลับได้ค่ะ
เราเจ็บป่วยเลยอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่มีภาวะเจ็บป่วยค่ะ
ถ้าในเลเวลไหนเราถึงต้องควรไปพบคุณหมอคะ
ก็ถ้ามีเหมือนอาการนอนไม่หลับนานๆเป็นระดับเดือนแล้วเนี่ยหรือว่าลองปรับพฤติกรรมแล้วก็ยังมีอาการอยู่ก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อที่จะทำการตรวจการนอนหรือเรียกว่าเป็น sleep lab นะคะจะได้ดูว่า วงจรการนอนเราเป็นยังไงค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยการดูแลโดยเราสามารถปรับพฤติกรรมของเราได้เองอย่างที่คุณหมอบอก ก็คือแต่ว่าถ้าสมมติว่าหนักแล้วเนี่ยก็ค่อยไปพบแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การรักษาโดยแพทย์เนี่ยก็คือจะมีการทั้งใช้ยาแล้วก็ใช้เครื่องวัด sleep test ทั้งสองอย่าง
ก็จริงๆการรักษาเนี่ยก็มีตั้งแต่ใช้ยากับไม่ใช้ยานะคะ ถ้าเป็นแบบใช้ยาเนี่ยก็จะมีเป็นยาที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับทำให้หลับได้ง่ายขึ้น ส่วนถ้าเป็นแบบไม่ใช้ยาเนี่ยก็จะมีการปรับพฤติกรรมที่เราทำได้เลยที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดสิ่งแวดล้อม เรื่องแสงก็แบบใช้ม่านปิดไม่ให้มารบกวนเรา หรือว่าเรื่องเสียงให้แบบเงียบสงบในการนอนนะคะ หรือว่าการกินอาหารพวกเครื่องดื่มต่างๆ ที่มันจะกระตุ้นทำให้เรานอนไม่หลับได้ก็ให้งดไปค่ะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ